สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้วันที่สิบเจ็ด อ้าวหวยลาวของเรา ผมจะมาสรุป ลาวพัฒนา ว่ามีอะไรบ้าง เด่นวันนี้มีสอง สาม สี่ นะครับ แต่ก็ยังไม่หนีนะเลขสามเลขสี่ สอง สาม สี่ อ้าว เราจะมา สรุปกันเลย เด่นวันนี้สอง สาม สี่ มีอะไรบ้างวันนี้จะมีเยอะ มีสิบสี่ ประตู วันนี้มีเยอะนะ สอง สาม สี่นะครับเด่นวันนี้ อ่ะ ผมจะจัดให้ดูเลย สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามหก แล้ว สามแปด สามเก้า วันนี้มีเยอะนะครับพี่น้อง เยอะเยอะ สิบสี่ประตู อืม ดูกันเอาเอง พี่น้องเออ สิบสี่ประตู สลับหน้าสลับหลังนะ สิบสาม ยี่สิบสาม สี่สาม ห้าสาม หกสาม แปดสาม เก้าสาม สิบสี่ประตู อ่ะ ก็ให้มันรู้กันไปพี่น้องเอ้ย วันนี้มีเยอะ สลับหน้าสลับหลังเยอะ งวดวันที่สิบห้าผมให้ สี่ห้ามาออกห้าสี่แต่วันนี้ผมสลับให้ นะครับ สลับให้ ก็เลยเยอะไปหน่อย นะครับ ที่เด่นวันนี้ผมชอบเลขสาม นะ สองกับสามนี่ยังไงก็ต้องมานะครับ มาแน่นอน ร้อยเลย พี่น้องเอ้ย ร้อยเลย วันนี้ สิบสาม ยี่สิบสาม สี่สาม ห้าสาม ยังไม่หนีนะครับ เลขสี่ยังวนเวียนอยู่นะ เลขสี่นี่นะวันนี้เลขเจ็ดไม่มานะครับ อ่ะ จะเน้นๆให้ดู เน้นๆให้ดู สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามสอง สองสาม ดูว่ามันจะเข้าไหม แต่ต้องเข้านะวันนี้นะ เด่นที่สาม สองกับสาม สองไม่มาเท่าไม่ไม่ไม่แรงเท่าไหร่ แต่สามมาแรงวันนี้ ผมบอกตรงๆเลย ฟันธงไปเลยครับเลขสามวันนี้ นะครับ ฟันธงไปเลยนะครับ อ่ะ ก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมสรุป หวยรัฐบาลไทยให้ดูอีก อีกสักครู่เจอกัน เวลานี้สรุปหวยลาว พัฒนาก่อน ให้ดูกันไป นะมีอะไรบ้าง อ่ะ คนไหนที่ชอบ ชุดไหนก็จัดไป วันนี้ตัวเลขของเรามีแค่นี้ ถ้าไม่ชอบทั้งหมดก็จัดไป เนี่ยมันจะมีให้ ให้เลือกให้คัดเอาเองว่า ชอบ ประตูไหน มีหมดเลย นะ วันนี้ตัวเลขของเรามัน จะมีเจ็ดตัว ที่เข้ามาประกอบ ในเลขหกตัว นะครับ เราก็เลยจัดให้ นะ เข้ามาในบรรดาเลขหกตัว วันนี้ มีเจ็ดตัว นะ แต่เราต้องจัดให้หมด งวดวันที่สิบห้ามีแค่สี่ตัวเท่านั้นเอง ก็ไม่เยอะ แต่วันนี้มันเยอะ นะครับพี่น้อง อ่ะสรุปหวยลาวของเรา วันที่สิบเจ็ด บนล่างเด่น สอง สาม สี่ อ่ะ ก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย โยวันชัยคนล่าฝัน นะครับพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าใครชอบก็ จัดไป ไม่ว่ากันถ้าใครไม่ชอบ นะครับ ขอบคุณครับ